สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Team Fortress กันนะครับ แต่ผมเปล่ามา cast กันนะครับ วันนี้เรามาไอ้นี่กันนะครับ รีวิวตัวละครกันนะครับ รีวิวตัวละครที่ชื่อว่า scout กันนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ มันเป็นช่วงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ทุกตัวเลยนะครับ มามาดูกันเลยนะครับ ตัวละคร scout สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ก็จัดมาไอ้นี่กันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีแต่ละตัวเข้ามากันนะครับ ก็มาดู scout ตัวแรกกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ scout สามารถวิ่งเร็วได้นะครับ scout สามารถวิ่งเร็วได้นะครับ วิ่งเร็วแทบที่แบบเร็วโคตรๆเลยนะครับ เร็วสุดๆเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับ สามารถกระโดดได้สองทีนะครับ scout สามารถกระโดดได้สองทีนะครับนี่ไง อันนี้ก็สามารถกระโดดคือแบบเตะกำแพงถอยหลับถอยกลับได้นะครับ แม้กระทั่งเตะอากาศถอยกลับก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นอาวุธนะครับ อาวุธของ scout ก็จะมีลูกซอง ปืนพก ไม้กระบอง ไม้เบสบอลนี่ ลูกซองก็จะเป็นแบบปกติเลยนะครับ มีอยู่หกนัดนะครับ ปืนพกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนไม้ก็ต้องเอาตีระยะใกล้นะครับ ไม้เป็นตีระยะใกล้นะครับ ต่อไปก็เป็นปืนนะครับ ปืนของ scout นะครับ สามารถยิงได้นะครับ ยิงระยะใกล้มันสามารถ damage แรงได้นะครับ ยิงระยะใกล้ๆนะครับน่านะครับตะกี้มันขึ้นว่า damage ร้อยกว่าเลยนะครับ damage ร้อยกว่า ปืนพกก็จะเป็นยี่สิบกว่านะครับ ยิงหัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ปืนพกยิงหัวก็ damage เท่ากันนะครับ ยิงยิงใกล้ damage ก็ไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ ยิงใกล้ damage ก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย ยิงใกล้ๆก็ damage ไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับแม้กระทั่งยิงหัวนะครับ ก็ยี่สิบสองเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นไม้นะครับ นี่นะครับสามสิบห้านะครับ พอไม้ติด critical นะครับ ก็จะร้อยกว่านะครับ ก็จบสำหรับวิดีโอนี้แล้วนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ